งานแม่งงอกแล้วเขมรซวยแล้วคราวนี้ หลังจากคลิปแรกที่ผมปล่อยไปนะครับ ผมกำลังส่งสัญญาณให้รู้ว่าจีนไม่พอใจ เพราะเนื่องจากว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ย เสือกไปบิดจีนอีกรอบหนึ่งวิ่งเข้าหาอเมริกา เต็มๆเลยนะครับ แล้วทางปักกิ่งแม่งรู้ด้วยนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยไม่มีเงินแล้ว คือจนอย่างเดียวแล้วตอนนี้เพราะโดนยึดไปตั้งเท่าไหร่ว่าห้าแสนล้านบาท ถ้าตีเป็นเงินบาทเนี่ยห้าแสนล้านบาท และคราวนี้เนี่ยนะครับแม่งไม่สนใจปักกิ่งเลยแม่งบินไปแม่งยิงตรงไปหาอะไรฮะไปหาลุงแซม พอไปหาลุงแซมลุงแซมก็รับข้อมูลอะไรไปเสร็จมาเสร็จปุ๊บแล้วที่จีนช้ำใจสุดไอ้เฮียอันวาแม่งเสือกมาสารภาพบอกว่าไงรู้ไหมครับ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เชิญอเมริกามาเลยนะไอ้ฮุนเซนเสือกไปล่อนจดหมายไปหาเขา บอกขอให้อเมริกามาเป็นคนกลางไก่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างไทยกับเขมรโอ้โหจีนแม่งตบโต๊ะเลยชามก๋วยเตี๋ยวหล่นหมดเลยอะส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงจีนจะเดินหน้ายังไงใช้ยุทธการยังไงและมีแผนคิดยังไงกับเขมรเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีทางช่องเขมรวันนี้ ครับก็เป็นที่ทราบกันอยู่ครับว่าเขมรนี่เป็นประเทศที่คบไม่ได้และประเทศไทยแม่งเงียนเซียนเสียวคิมูชิ อิตะอิตะอะไรเงี้ยนะแล้วแม่งก็เฮี้ยนก็หือลือเฮียอยากจะคบเขมรเราต้องรื้อฟื้นความสัมพันธ์กันเราเราจะกลับมาเหมือนเดิมกันไม่รู้ไทยมันเป็นเควอะไรกันนักหนากูไม่เข้าใจแม่งจริงเลยเย็ดแม่โดนซะขนาดนี้นะไอ้เฮียเดี๋ยวถ้าแม่งลืมไปกูจะบอกให้มึงไปถ่ายมึงไปถามสสที่ชื่อไตรรงค์สุวรรณคีรีดู มึงไปถามเขาดู ว่าสมัยเขาไปเป็นประธานเผาศพคนไทยที่โดนเขมรแม่งเราช่วยมันตีเมืองเอาเมืองขึ้นเอาเมืองมาคืนมันได้เนี่ย แล้วแม่งอยู่มาสองปีแม่งกลับมาฆ่าคนไทยตายเป็นร้อยไอ้เหี้ยผู้หญิงโดนข่มขืนเด็กโดนฆ่าบ้านเรือนโดนเผา มึงถามคนที่ชื่อไตรรงค์สุวรรณคีรีดูสมัยท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยท่านบินไปเป็นประธานแล้ววัดแม่งไม่พอเผาต้องมาเผากันกลางแจ้ง มันเอากันอย่างนี้เลยอะเขมรนะแล้วพวกแม่งยัดแม่ยังอะไรเราต้องทบทวนความสัมพันธ์เราเดี๋ยวจะกระเทือนความสัมพันธ์เราตกลงเจรจาสี่ข้อนี่วันนี้นายฮุนมาเน็ตประกาศบอกกูไม่รับ กูไม่รับ สี่ข้อที่มึงอยากจะเรียกร้องกูไม่เอา เพราะถ้าเกิดจะกูเอากับมึงกูก็เสียเปรียบกูไม่เอามึงอยากจะเรียกสี่ข้อก็สี่ข้อไปกูไม่สนอ๋อ จะปิดด่านยาวเหรอเดี๋ยวกูฟ้องอเมริกาเพราะกูรู้ว่าจุดอ่อนคนไทยแม่งมีพวกไอ้เจ้าสัว พวกไอ้นายทุนพวกนี้แม่งกลัวทำขึ้นภาษีและทำแม่งประกาศแล้วด้วย บอกถ้าการเจรจาไม่สำเร็จจะพิจารณาเรื่องภาษีประเทศไทยจงเป็นขี้ข้าอเมริกาต่อไป เป็นต่อไป ยอมไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ จนกระทั่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับ แม่งจีนบอกกูไม่ทนแล้วต่อไปนี้เลิกแล้ว มีครั้งแรกแม่งก็ต้องมีครั้งสองพอมีครั้งสองนี่อย่าให้มีครั้งที่สามนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีครั้งที่สามจีนบอกครั้งที่สี่ไม่ควรจะมี <laughs> ใช่ไหมครับ ล่าสุดนะครับ ทางพรรคคอมมิวนิสต์จีน ได้มีมติร่วมกันแล้วนะครับ จีนจะส่งหน่วย เอ็ม พี เอส หรือ Military Police Special เตรียมจ่อบุกเข้าเขมรครับ เพราะจีนแม่งรู้หมดเลยว่าตรงตึกไหนมึงไปมุดอยู่อุโมงค์ไหนมึงไปอยู่ชั้นใต้ดินตึกไหนจีนมันรู้หมด ที่ก็ที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อตอนแรกไงครับว่ามันปิดตาไปข้างนึง มึงจะทำอะไรก็ทำไปแต่มึงอย่าเอาพวกเฮียนี่มาอยู่กันในเมืองจีนเอามาติดต่อในประเทศของกูนะครับแต่ไม่วายมึงก็ยังไงครับ มึงก็ยังหาเรื่องกับกูจนได้ แล้วท้ายที่สุดนะครับผมบอกได้เลยนะฮะว่า งานนี้จีนเอาจริงเขาได้เตรียมกำลัง เอ็ม พี เอส ไว้เรียบร้อย เอ็ม พี เอส ก็คือ Military Police คือทหารผู้รักษาระเบียบกฎหมาย แล้วก็ Special หมายถึงว่าเป็นเป็นนายทหารพิเศษ ก็จะเรียกบ้านเราก็เรียก Military Police นะครับหรือ เอ็ม พี นะครับสหบ้านเราอะนะครับก็จะเป็นแบบนั้นนะดังนั้นตอนนี้เขมรแม่งถึงข่าววิกฤตไอ้ฮุนเซนยังเชื่ออยู่ว่าอเมริกาจะเอามันนะมันยังเชื่ออยู่นะแต่ว่าหลักหัวหัวใจของไอ้ฮุนเซนเลยคือต้องการเจรจาเรื่องเงินที่ที่โดนที่โดนยึดไปไอ้ห้าแสนล้านเนี่ยผมว่าฮุนเซนน่าจะต่อรองกับอเมริกาซึ่งจริงๆแล้วอเมริกาเขาไม่เล่นด้วยวันนี้อเมริกาอาจจะรับปากว่าเออมึงจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวกูเข้าไปได้แล้วเดี๋ยวมึงค่อยว่ากับกูสุดท้ายอเมริกาก็จะบิดและที่สำคัญไอ้ทรัมป์ตอนนี้ในอเมริกาก็แย่ห้าสิบมลรัฐประท้วงแม่งทุกรัฐโดยเฉพาะนิวยอร์กเนี่ยวันนี้เนี่ย สองพัน กว่าคนเกือบ สามพัน คนแล้วที่เมืองอื่นๆอีกอะไรอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่กันเต็มไปหมดฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอกว่าสถานการณ์เนี่ยสนุกนะแต่อเมริกาผมไม่สนใจอยู่แล้วมันจะประท้วงไอ้เรื่องของมันแต่เขมรจะโดนเขมรกำลังจะดิ้นหนีตายเพื่อไปหาทางตายใหม่ดิ้นหนีตายจากมือจีนหวังอเมริกามาเอาปีกมาป้องแต่สุดท้ายอเมริกาสันดานเดิมครับคือไม่เล่นด้วยและเขมรก็จะสิ้นจบจบกันตรงนี้และล่าสุดเท่าที่ทราบเตียบันนะครับเตรียมที่จะเดินทางไปจีนอีกรอบหนึ่งในฐานะที่เป็นแขกรับเชิญของสีจิ้นผิงเพื่อที่จะไปเอาอะไรครับไปเอาเรือรบลำที่สองกลับมาคราวนี้กูว่าสนุกและไอ้ฮุนเซนบอกตรงคราวนี้กูว่าสนุกจริงๆนะครับและเดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามดูถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ